ฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สัง ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังปิทังคังอายุวัฒนังเกวิตังยาวเน เวทาสันตุอเตตโตสังโฆเทปัญจุปัญญา ทิโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยต่อชะตาชีวิต ในวันนี้แล้วปัจจัยวางตามตัวอย่างเขามีตัวอย่างให้ดูวางไว้ก็นอนหงายทับไปหรือว่านอนทับกองเงินทองทอง แล้วนอนหงายดอกไม้ลงไว้เตสังโอปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริสจามริสเรตเทวหังมริสามินาติเมเอตตังสโย อาปฏิจุนโตอเปตวิญญาโนนิรันตังวุจันจรังอจิรังวิยังกายโยวัจวิจเตสติจุนโตอเปตวิญญาโนนิรันตังวุจันจรังอจิรังวิยังกายโยวัจวิจเตสติจุนโตอเปตวิญญาโนนิรันตังวุจันจรังอายมลุกขึ้น โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงประสบเราและยกขึ้นดีที่ ใจที่ดีไม่ต้องรีบ ข้าพเจ้า ขอซื้อที่ซื้อทาง อนุเคราะห์ ข้าพเจ้าด้วยเถิด โยมก้าวขึ้นมาเลยโยม เอาขึ้นมาปัจจัยวางครับตัวอย่างครับมีตัวอย่างให้ดูได้ วางแล้วก็นอนหงายทับไป ดอกไม้ลงมือไว้ด้วยนอนหงายไปหรือว่านอนทับกองเงินกองทอง แล้วหลับตา นิโรจานเตเตสังโฆปสัมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริสจามริสเรตเทวหังมริสามินติเมเอตตังสโย นี่เกิดใหม่แล้วโยมลืมตาขึ้นรังอจิรังทิยังไกโยปัจวิจเตสติจนโตอเปตวิญญาโนนิรันตังวุจันจรังอจิรังทิยังไกโยปัจวิจเตสติจนโตอเปตวิญญาโนนิรันตังวุจันจรังโยมลุกขึ้นข้าพยางสุขังพลังสิริอาจวันโน ยะโภคังวุติยยสวะ ก็จะข้าวอย่าง ยัง ผมพอดีมีโยมลำบากที่จะจ่ายอย่างกัน รอกันนะ จะข้าวคนหนึ่งโยมมาก่อน ป่วยนะ ไปมีแต่เสียนไปโยมไป เห็นหน้าขึ้นเอง ไป ดูไว้ เห็นหน้าขึ้นเอง